จ้าสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีค่ะ มาพบกันหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่187แล้วของระนัดพระเครื่องสตันแป๊บหนึ่งพี่คิด EP อยู่นะจ๊ะพี่จ๋าพี่ขาพี่ วันนี้พระก็หลากหลายรายการเช่นเดิมนะคะพี่สแกน QR code ก่อนค่ะพี่ค่ะเพิ่มเพื่อนเนาะ สแกน QR code เพิ่มเพื่อนค่ะ98ค่ะระนัดพระเครื่องนะคะพี่ท่านใดพระอาจารย์ท่านใดที่ขอภาพไว้รอสักครู่นะคะเดี๋ยวนัดไลฟ์พระเสร็จแล้วก็จะส่งภาพให้นะคะพี่ขาจ้ะพี่มาชมชิ้นแรกก่อนเลยพี่ชิ้นแรกนะคะพี่ จะบอกว่าไงดีอะสวยอยู่ไลฟ์ไปครั้งหนึ่งละ ไลฟ์ไปครั้งหนึ่งละสงสัยพี่ๆยังไม่ชมก็เลยไม่มีใครปิดเลย เน่อันนี้นะคะพี่ เป็นไม้ เขาเรียกอะไรพี่ไม้มงคลอะเนาะต้องเป็นแบบเป็นไม้มงคลแหละพี่เขามาทำแบบปอกมีดเนาะพี่เนาะแป๊บนึงนะคะพี่ขอปรับไฟแป๊บนึงจ้ะ มาทำเป็นปอกมีดนะคะพี่รัดด้วยแหนบแบบนี้นะคะพี่อันนี้นัดไม่มั่นใจนะพี่เนาะไม่มั่นใจก็พูดไม่ได้เลยว่าเป็นแหนบเงินหรือเปล่าไม่มั่นใจจ้ะพี่นี่เป็นมีดนะคะพี่ ลักษณะเหมือนมีดหมอ นะคะพี่มีดหมอ เป็นมีดหมอแหละไม่ใช่ลักษณะมีดหมอหรอกคือมีดหมอแหละมีดหมอเลย นะคะพี่นี่เก่าเดิมๆแบบนี้นะคะพี่สำคัญอยู่ที่ตรงนี้พี่ ตรงนี้นะคะเป็นกระดูกกรามช้างแกะนะคะพี่เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่ นะคะพี่ กว้างนะคะพี่เดี๋ยวนัดวัดให้เลยความกว้างของตัวด้ามนะคะพี่นะด้ามจับเนาะพี่เนาะ กว้างของด้ามจับนะตรงนี้นะเป็นรอยจานแบบนี้นี่ความกว้างนะพี่นะอยู่ที่1นิ้วกว่าๆเกือบ2นิ้วเลยตรงนี้นะคือความกว้างความใหญ่อะพี่ แล้วก็ความยาวตรงกระดูกนะพี่นะอยู่ที่4นิ้ว นะพี่จากใบมีดนะใบมีดอยู่ที่7นิ้วนี่จ้ะแบบนี้เลยใบมีดนะนิ้ว ค่ะพี่ ใบมีดเก่ามากเลยพี่เนี่ยเป็นใบมีดตีนะพี่เก่าเดิมๆเลยนะพี่นะ จ้ะพี่จ๋านี่ เป็นของเก่าเดิมๆเลยพี่สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ขา แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ ได้ของเก่ามาแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่ จ้ะทั้งหมดนะพี่นะรวมทั้งหมดเลยนะ เอาตัวทั้งเขาเรียกอะไรอะ ทั้งด้ามจับ จรดสุดท้ายเลยปลายมีดนี่ ทั้งฝักด้วยด้ามด้วยนะพี่นะ13นิ้ว จ้ะพี่ตัวใบมีดอย่างเดียว อยู่ที่7นิ้วจ้ะพี่7นิ้วนะจ๊ะพี่ใบมีดอย่างเดียวอยู่ที่7นิ้ว จ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลยจ้ะพี่ ขออภัยนะพี่นะถ้าเป็นสีลักษณะสีออกเงินหรือทองเนี่ยจะสะท้อนแสงไฟ จ้ะพี่ สวยเดิมๆนะคะพี่สีไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากกันเลยค่ะสีเหมือนกันเปียบเลยพี่ไม่ได้แตกต่างกันเลย 2,200 นะจ๊ะพี่จ๋าลดลงมาละ ลักษณะว่า จะขายเอาแต่ทุนกำไรไม่เอาดีกว่านะพี่เนาะ จ้ะพี่ต่อมานะคะพี่ชมชิ้นนี้ก่อนเลย <coughs> ขออภัยนะจ๊ะพี่โทรมายังไม่ได้รับสายเนาะนัดใช้เบอร์เดียวเลย ไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรเลยพี่ไลฟ์พระอยู่นะจ๊ะพี่อ่ะ หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นี่ ชมที่หน้าท่านก่อน พี่ต้องขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่นี่หน้าท่านนะ หลวงพ่อเดิมนะพี่นะ องค์นี้นะพี่นะ สวยเดิมเลยพี่ เนี่ย หน้าท่านสวยมาก มีน้ำหนักพี่นัดยกจะไม่ไหวน้ำหนักน่าจะอยู่ที่ประมาณ10 โลอ่ะไม่10ก็8 โลเลยประมาณเนี้ยแป๊บนึงนะพี่นะ ขออนุญาตยก2มือเลย พี่ได้เห็นหน้าท่านชัดๆนี่จ้ะนี่องค์ หน้าองค์หลวงพ่อนะจ๊ะพี่ รอบๆนะจ๊ะพี่ เป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่ ชัดเจนแบบนี้นะจ๊ะขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้จ้ะพี่อุพามีน้ำหนักมากเลยขออภัยนะจ๊ะพี่นัดยกไม่ไหวจริงๆเลยพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบและอยากได้นะ ขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะคะพี่ค่ะ เนาะหน้าตักองค์พระนะจ๊ะพี่ หน้าตักองค์พระนะพี่นะอยู่ที่9 นิ้ว ความสูงขององค์หลวงพ่อนะพี่นะ อยู่ที่12 นิ้ว แบบนี้เลยจ้ะพี่ 4,800 ก้นเป็นดินไทยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นดินไทยเดี๋ยวนัดยกอีกทีหนึ่งให้พี่ชม นี่ใต้ฐานเป็นดินไทยแบบนี้ นะคะพี่ จ้าพี่จ๋า อ่ะ บอกราคาก่อนเหนื่อยหอบ <coughs> หลวงพ่อเดิมมันจะพี่ <coughs> 4,800 ค่าจัดส่งที่100เป็น 4,900 นะจ๊ะพี่จ๋า ชอบแล้วต่อรองมาได้จ้ะพี่ อ่ะพี่นะชมให้ชอบก่อนต่อมานะคะพี่เป็น โสธรจ้า เป็นเนื้อสองกษัตริย์อีกแล้วไฟจะวิ่งหรือเปล่าเอ่ยนี่จ้ะพี่นี่ โสธรนะจ๊ะพี่มี number นะเดี๋ยวขอดู number หน่อย number นะคะพี่นี่640จ้ะพี่จ๋า6650นี่เอ้ย6เดี๋ยวดูดีๆดูดีๆดูดีๆก่อนนะจ๊ะพี่ขออภัยนะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ขอขยับกล้องหน่อย ว่าหลวงพ่อเดิมท่านองค์ใหญ่อะพี่เลยตั้งเต็มโต๊ะเลย เดี๋ยวพี่เนาะแป๊บหนึ่งนะจ้าพี่จ๋า ชมหลวงพ่อโสธรองค์นี้นะเดี๋ยวให้ดู number ใกล้ๆเลย เดี๋ยวนะซูมให้นะพี่นะนี่ซูมให้นะ นี่พี่ number นะ จ้ะพี่เห็นไหม640นะจ๊ะพี่ชัดแล้วเนาะพี่เนาะเป็นเนื้อสองกษัตริย์นะพี่เนาะนี่อย่างนี้เลยจ้ะพี่ ได้มาเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่พร้อมกล่องนะพี่นะ <coughs> ขออภัยนะจ๊ะพี่กล่องจะมีตัวนูนแบบนี้เลยอย่างนี้นะจ๊ะพี่เป็นตัวนูนแบบนี้นะ สำหรับหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ขา นี่จ้ะพี่นี่สวยงามแบบนี้ 1,200 จ้ะพี่ 1,200 เดี๋ยวจ้ะพี่ค่าจัดส่ง50 บาทนะพี่เนาะจ้ะพี่จ๋าขออนุญาตปรับกล้องหน่อยนะพี่เนาะ บางทีส่องพระไม่ชัดเลยต้องขออภัยพี่ด้วยนะ <coughs> ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้ะ เขาเรียกชุดนะพี่นะ <coughs> เหรียญสแตมนะพี่เนาะนี่ตามนี้เลยจ้ะพี่ เหรียญสแตมนะคะพี่มี3เหรียญนะคะมีสีออกสีเงินสีทองแล้วก็สีสองกษัตริย์นะคะพี่ให้พี่ชมสีสองกษัตริย์ก่อน ก็ยังห่อไว้อย่างดีเลยจ้ะพี่ เป็นพระสวยงามนะคะพี่ค่ะเป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่เนาะมี number นะคะพี่รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะ number จะเป็นเลขแบบหนึ่งนะคะพี่ขออภัยขอเป็นเลข9ค่ะพี่โค้ดเป็น9 999อ่ะพี่นะเป็นเหรียญสแตมป์นะพี่นะ <coughs> เหมือนกันทั้ง3เหรียญเลยพี่สวยสมบูรณ์หมดเลยพระไม่มีชำรุดตรงไหนเลย สวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่สวยงามแบบนี้เลยนะพี่นะห่อมาอย่างดีเลยอ่ะไม่กล้าแกะเลยกลัวหน้าพระจะ คล้ายๆว่าหน้าพระจะเป็นรอยพี่หนูไม่กล้าแกะจริงๆต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะขอพระเพิ่มเติมได้นะคะพี่ค่ะ number เป็น999นะคะพี่999 1,800จ้ะพี่ค่าจัดส่งที่50เป็น 1,850นะจ๊ะพี่นะสวยหน่อยก็แพงหน่อยนะจ๊ะพี่ต้องขออภัยจ้ะต่อมานะคะพี่มาชม มีดกริช เขาเรียกอะไรอะพี่คล้ายๆปากกาเนาะพี่เนาะแต่เป็นกริชเนาะมีโค้งแบบนี้ ความยาวนะพี่นะวัดเลยความยาวใบมีดนะ อยู่ที่5นิ้ว5นิ้วนะ จ้ะพี่จ๋า ปอกนะก็5นิ้วเหมือนกัน ตรงโค้งๆเนี่ยพี่โค้งๆโค้งๆตรงคล้ายๆด้ามปืนเนี่ย3นิ้วเป็นรวมแล้วเป็น8นิ้ว8นิ้วหรือ9นิ้วเนี่ยแต่ตรงนี้5นิ้วพี่5นิ้วแน่นอนเลย ชัดเจนสวยงามเลยของพี่สวยงามมากเลย เป็นของหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่นี่มีเชือกถักมีเรียบร้อยเลยพี่ EP นี้นะคะพี่900พอ900ห้ามต่อแล้วนะ แต่ก่อนขายเป็นพันเลย EP นี้ลดลงมาเหลือ900ห้ามต่อแล้วไม่ลดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะ <coughs> ค่าส่ง50นะพี่นะโอนเงินสดส่งฟรีไปเลยจ้าต่อมานะคะชุดคุณแม่นะจ๊ะพี่ชุดคุณแม่ยกชุดพุทโธน้อยมีทั้งสองข้างเลยนะจ๊ะพี่จ๋าพุทโธน้อยซ้ายขวาตามด้วยเหรียญนี้นะจ๊ะพี่นี่เหรียญนี้พี่จะชอบนะข้างหลังนะเด็ดดวงเลยนะจ๊ะพี่เน่จ้ะเขาเรียกอะไรดอกบัวบัวเงินบัวทองนะจ๊ะพี่ เนาะจ๊ะพี่จ๋า คุณแม่นะเมตตาสูงจ้ะพี่มีพุทโธน้อยสองข้างเลย EP นี้ลดพิเศษให้พี่ๆไปเลย600เท่านั้น600พี่จ๋าพี่ถ้าพาชุดแบบนี้นะที่นัดไลฟ์ไปก่อนรายการนะคือไม่ลดแล้วนะจ๊ะพี่นะไม่ลดแล้วนะ600บาทไม่ลดแล้วนะจ๊ะพี่ขอพาเพิ่มเติมได้จ้ะต่อมานะคะพี่เราไปที่พระโปรโมชั่นของเราดีกว่า องค์ละ300นะคะพี่ยังมีหลายรายการนะค่ะเริ่มที่องค์แรกก่อนเลยเป็นวัดเกตนะจ๊ะพี่อ้อวัดระฆังวัดระฆังจับกระเช้ามาแบบนี้จ้ะพี่จ๋า สวยงามนะจ๊ะพี่300ตามด้วยนี่จ้ะพี่ จากขวาไปซ้ายบ้างเผื่อจะเฮงวันนี้ขายดีนะพี่นะนี่จ้ะพี่อันนี้เป็นนึกก่อนคาโต๊ะนี่จ้ะ จ้ะพี่มียันแบบนี้นะจ๊ะ300เช่นกันจ้ะ ตามด้วยอีกหนึ่งองค์นะจ๊ะพี่ขาโต๊ะเหมือนกันนะแต่คนละพิมพ์นะพี่นะ นี่มีพระพุทธ2องค์พี่ดูนะดูให้ดีก่อนเลยมีพระพุทธ2องค์ข้างหลังเป็นแบบนี้นี่จ้ะพี่จำให้นั้นหน่อยนะองค์ที่มีพระพุทธ2องค์นะพี่นาซ้อนกันนะคะโต๊ะนะ300เช่นกัน ปิดตาจ้ะพี่ปิดตา ปิดตานะจ๊ะพี่จ๋าปิดตา ปิดตาหลวงปู่ทิมนะพี่นะเป็นเนื้อดำนะฝั่งพลอยชมพูกับพลอยเขียวนะพี่นะนี่ จ้า300ต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญจ้ะพี่จ๋าเหรียญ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 หลวงพ่อ หลวงปู่ทิมนี่พี่เหรียญหลวงปู่ทิมนะสวยงามแบบนี้เลย ก็300เช่นกันจ้ะพี่300เช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋า300ปรับขนาดให้พี่เห็นชัดๆไงนะพี่นะ300จ้าพี่ต่อมานะพี่ชมนี่เลยนี่หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ซ้อนกันนะคะพี่ขามี2องค์พระนะอยู่บนช้างนะจ๊ะพี่จ๋านี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่สวยเช่นกันนะพี่นะสวยเดิมๆ300จ้ะพี่จ้าต่อมานะคะพี่ขาเป็นนี่จ้า หลวงพ่อเงินจ้ะพี่แต่เป็นเนื้อออกสีทองๆแบบนี้จ้ะพี่จ๋าเขาเลี่ยมกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะพี่นะพี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วขึ้นคอได้เลยค่ะพี่ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่นี่300จ้ะพี่ต่อมานะคะพี่เป็นปิดตาค่ะพี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วเอ้ยหลวงปู่ไข่พี่มีรักเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นะคะพี่ขา300จ้ะพี่300เท่านั้นจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นนี่เป็นปิดตา หลวงพ่อแก้วนี่เป็นหลวงพ่อแก้วแล้วพี่พิมพ์ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ขา จ้ะพี่ จ้า300เช่นกันจ้าพี่300ต่อมานะคะพี่นี่จ้า เป็นนี่นะจ๊ะพระปิดตาแบบนี้นะพี่เนาะ300เช่นกันจ้าพี่300ต่อมานะคะพี่เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่หา มาพร้อมตลับแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่พร้อมตลับแบบนี้ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขาจ้ะ300เท่านั้นจ้ะพี่300 <coughs> ต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเนาะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณนะแบบนี้นะพี่นะ จ้ะพี่จ๋า300จ้ะพี่ จ้าพี่ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ติดตามหลวงปู่เอี่ยมนะลงรักเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ขา300เท่านั้นจ้าพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ300เวสสุวรรณค่ะพี่หาเวสสุวรรณนะ นี่ หลวงปู่สวงนะพี่หาองค์นี้เป็นของหลวงปู่สวงนะพี่เนาะ เนี่ยนั้นเหมามาได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่ สวยงามมากพี่ ค่ะ300เท่านั้นจ้ะพี่300ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่นี่300บาทนะต่อมานะคะพี่ต่อมาเลยเป็นหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะนะ นี่พศ2500จ้ะพี่ เป็นหล่อโบราณหลวงปู่โต๊ะนะพี่เนาะนี่ใส่ห่วงมาแบบนี้เลยน้ำหมายมาแบบนี้300เท่านั้นจ้ะพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่นี่ อันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะถ้านัดจำไม่ผิดนะพี่นะถ้าจำผิดจำพลาดนะต้องขออภัยพี่ด้วยนะ พอดีไม่มีชื่อบอกอะจ้ะพี่ เนื้อหาเก่าดีนะพี่นะออกเขียวๆนะพี่นะเขียวๆเหลืองๆ300จ้ะ <coughs> ขออภัยจ้ะพี่ <coughs> ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้ะ เหรียญแบบนี้เหรียญหล่อโบราณแบบนี้เป็นหลวงพ่อเดิมพี่หลวงพ่อเดิม300เท่านั้นจ้ะพี่300พี่จ๋าแป๊บนึงนะจ๊ะพี่ ทานน้ำหน่อยพี่ต่อมานะคะพี่เป็นปากน้ำจ้ะพี่ ปากน้ำนะเก่าเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะ สวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่300เท่านั้นนะจ๊ะพี่300เท่านั้นจ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้ะ ราหูจ้ะพี่ กะลาตาเดียวแกะราหูนะพี่นะถักเชือกแบบนี้เลยจ้ะพี่300หลวงพ่อ หลวงปู่ทิมพี่นี่ข้างหลังเป็นจันลอยนะคะพี่ แบบนี้นะจ๊ะพี่เหมือนได้2องค์เลย300เท่านั้นจ้ะพี่300บาท นะจ๊ะพี่ <coughs> พระโปรโมชั่นองค์ละ300นะพี่นะ นี่จ้ะพี่หลวงพ่อเงินจ้ะ พิมพ์ขี้ตานะพี่นะนี่สวยเช่นกันนะพี่สวยเดิมๆนะพี่นะ300เช่นกันจ้ะ300จ้ะพี่นะจ๊ะ จ้าพี่จ๋าต่อมานะพี่นะมาชมนี่จ้ะพระสมเด็จนะพี่นะวัดระฆังนะแล้วใส่ถุงไว้นี่ ลงทองมาสีสวยแบบนี้เลยจ้ะพี่ จ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่300เท่านั้นนะคะพี่องค์นี้300นะแล้วใส่ถุงไว้นะคะพี่ ต่อมานะคะพี่ชมคูสลอกอะ หลวงพ่อปานพี่หลวงพ่อปานเนาะพี่ดูเนาะ ถ้าพี่ชอบนะเนื้อแบบนี้นะนี่300เท่านั้นพี่ของเก่าพี่เนาะ มีริ้วรอยตามกาลเวลาแต่ว่าเวลานัดเก็บนะก็จะเก็บอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ถ้าเป็นภาพที่นัดไลฟ์ไปแล้วก็จะสวยตามภาพเลยเพราะนัดจะใส่ถุงไว้แบบนี้นะจ๊ะพี่300จ้ะพี่ ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้า นี่จ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่ต้องขออภัยพี่ด้วยนะนี่จ้ะ300เช่นกันจ้ะพี่300เช่นกันนะนี่จ้ะ300เช่นกันจ้าพี่ต่อมามาชมโปรโมชั่นองค์ละ600กันดีกว่า องค์ละ600คู่ละ เดี๋ยวดิคู่ละ 1,000 ลืมเลยเริ่มที่นี่เลย นี่ หนุมานทดน้ำแน่ นอนสบายใจเฉิบเลยนี่จ้ะพี่สวยงามแบบนี้เลยมีรอยจานนะจ๊ะพี่นี่หนุมานนะหลวงปู่ฝุ่นนะพี่เนาะพี่ชมรอยจานเนี่ยเห็นปะ รอยจานใกล้ๆนี่พี่สวยงามนะ แต่พี่จ๋าสวยงามมากเลย นี่ นอนสบายใจเลย600จ้ะพี่ ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่หลวงปู่ดู ปี31นะคะพี่เป็นเหรียญทองแดงเนาะ นี่จ้ะปี31หลวงปู่ดูนะจ๊ะพี่600จ้ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่ถ้าเหรียญเลี่ยมขออภัยพี่เลี่ยมนะพี่นะมันจะแบบไฟสะท้อนไฟหน่อยแต่นัดจะซูมให้พี่ดู ชัดๆนะจ๊ะพี่นี่ หลวงพ่อ แป๊บนึงนะคะพี่82หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ นี่ วัดหนองโพนะปี81เลยนะพี่นะเหรียญเก่าเดิมๆเลยจ้ะตามด้วยนี่จ้ะพี่ นี่ พระอาจารย์ฟั่นนะจ๊ะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดต้องขออภัยนะจ๊ะพี่นี่ ที่ระลึกนะพี่นะปี07นะนี่ เก่ามากเลยพี่นี่เหรียญเก่ามากเลยแต่ยังเห็นชื่ออยู่นะพี่พระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ฟั่นนะจ๊ะพี่600จ้ะพี่ ตามด้วยนี่จ้ะพี่เนี่ย หลวงพ่อเต๋ หนุมานหลวงพ่อเต๋นะพี่นะนี่สวยงามเลยพี่600จ้ะพี่จ๋า600นี่ต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญอัลปาก้านะคะพี่นี่หลวงพ่อเดิมเอ้ยหลวงพ่อพรหมพูดผิดพี่หลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือเป็นอัลปาก้านะคะพี่นี่นะคะโต๊ะแบบนี้นะนี่จ้ะพี่สวยงามนะ600เท่านั้นจ้ะพี่600นะจ๊ะพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่นี่เหรียญสุกหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะพี่ เหรียญทองแดงนะคะพี่วัดโพไซทองนะคะพี่นี่ข้างหลังเป็นยันแบบนี้600จ้ะพี่ จ้ะพี่โปรโมชั่นองค์ละ600หมดแล้วนะจ๊ะพี่ต่อมาที่องค์ละ <coughs> 700จ้ะพี่ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะพี่นะ นี่สวยนะคะพี่นี่ เป็นเตารีดนะ หัวเรือนะจ๊ะพี่เนื้อออกนวะนะพี่เนาะ เอ้ยไม่ใช่พี่พูดผิด เนื้อออกอะไรเดียเนื้อออกสำริดหรอใช่ไหมดำๆอ่ะ เขาเรียกสำริดไหมถ้านัดพูดผิดขออภัยนะพี่นะ อ่ะเป็นว่าถ้าเกิดพี่ชอบอ่ะพี่ก็ปิดแล้วกันเนาะพิมพ์นี้เนาะ หรือนัดจะพูดผิดไปอ่ะพี่นี่ นะพี่นะ700จ้ะพี่700ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่ เขาเรียกอะไรอ่ะพี่ หลวงพ่อกลวยใช่เลี่ยมเลนมานะจ๊ะพี่ ตรงนี้มีเขาเรียกอะไรพี่ มีชายจีวรท่านนะคะพี่ปี02 700จ้ะพี่ นี่จ้ะนี่นะจ๊ะพี่ เขี้ยวนะคะพี่เขี้ยวแกะปิดตาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เป็นเขี้ยวนะคะพี่เขี้ยวเสือแกะปิดตานะพี่เนาะจ้ะพี่700จ้ะอันนี้700จ้ะพี่ต่อมามาชมตะกรุดจ้ะพี่ตะกรุดนะ ตะกรุด ลักสวยๆแบบนี้เลยความยาววัดก่อนเดี๋ยวจะลืมความยาวอยู่ที่4นิ้วจ้ะพี่ความยาวอยู่ที่4นิ้วกว้างอยู่ที่ประมาณ1เซนได้นะพี่นะเซนกว่าๆเซนนิดๆเกือบ2เซนนะพี่นะ จ้ะ เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะนี่สวยงามแบบนี้เลยพี่700จ้ะพี่700จ้ะ ต่อมานะคะพี่มาชมองค์ละ900มี2องค์นะพี่นะเป็นหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมแบบนี้จ้ะพี่เก่าเดิมๆแบบนี้พี่ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่เดิมๆแบบนี้เลย นะจ๊ะพี่ มีพี่ท่านหนึ่งปิดไว้คนละองค์กันนะคะพี่นี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ อันนี้900นะจ๊ะพี่หลวงพ่อเดิมองค์นี้900สวยมาก มี2องค์นะพี่นี่องค์ที่1ตามด้วยองค์ที่2นะคะพี่ นะคะพี่หา สวยงามมากเลยค่ะพี่นัดได้มา2องค์ นี่ก็สวยงามมีรอยจานเช่นกันนะจ๊ะพี่ใต้ฐานมีรอยจานเช่นกันขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่แต่สวยมาก900จ้ะพี่จ๋า900มี2องค์เท่านั้นนะจ๊ะพี่แล้วก็นอกนั้นมี700 600 700มี4องค์นะจ๊ะพี่นะจ้ะจ้ะต่อมานะคะพี่มาชมนี่ค่ะคชสิงห์ คชสิงห์นะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่ มีสามขวัญเนาะพี่เนาะนี่ เป็นแบบนี้ใต้ฐานเป็นรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นงานะคะพี่เป็นงาแกะคชสิงห์ตัวนี้นะคะพี่ 1,500 จ้ะพี่ 1,500 นะสวยงามนะคะพี่นี่ อยู่ในวงเหรียญ5จะพอดี จะอยู่ในวงเหรียญ5พอดีพอดีนัดไม่ได้หยิบเหรียญ5มานะพี่นะแต่สวยมากอะพี่ 1,500 สวยมากเลยเป็นงานะคะพี่ประกันงาให้นะ ต่อมานะคะพี่เป็นนี่ เขาเรียกอะไรอะปิดตาแต่ไม่ทราบชื่อเลยรักแตกๆแบบนี้เลยเลี่ยมเงินมาสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า ขออนุญาตนะพี่นะ 2,500 นะพี่นะเลี่ยมเงินนะตามด้วยนี่จ้ะพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นี้นะจ๊ะพี่ นี่สวยงามเช่นกันพี่อันนี้ 2,200 นะจ๊ะพี่ 2,200 มี 2,500 มีองค์เดียวตามด้วยหลวงพ่อปานจ้ะพี่เลี่ยมเงินเงินแกะลายหนาๆนะพี่นะนี่เป็นเงินเก่านะสีมาเดิมๆแบบนี้เลย คือเจ้าของเดิมเขาฝากมาขายเลยอะพี่ นัทไม่ได้มีต้นทุนจะซื้อแพงๆมาขายเขาฝากมานะจ๊ะพี่จ้ะเขาเห็นนัดไลฟ์ขายได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยจ้ะฝากมาจ้ะอันนี้ 2,200 นะจ๊ะพี่แล้วก็ อันนี้ 2,200 เดี๋ยวจะน่าจะลืมอันนี้ 2,500 จ้ะพี่จ๋าจ้ะสำหรับ EP นี้ EP ที่100ลืมอีกละ187กราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่สวัสดีค่ะ